สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่แนวทางหวยลาวนะคะ ซึ่งจะแบ่งปันสูตรเลขเด่น สอง ตัวมา หนึ่ง ตัว พร้อมวิธีการคำนวณให้ด้วยค่ะ วันนี้มาดูกันนะคะว่าจะได้เลขอะไรค่ะ สำหรับแนวทางหวยลาวนะคะ ผลรางวัล สามสองสองสี่สาม ค่ะ และเลขเด่นของเรา ศูนย์ กับ หนึ่ง ก็หยุดทำงานไปนะคะ เอาละค่ะ สูตรนี้เดี๋ยวแอดมินจะเปลี่ยนสูตรใหม่นะคะ สูตรนี้จะยกเลิกไปค่ะ เดี๋ยวเราไปดูสูตรใหม่กันเลยนะคะ แอดมินเข้าไปดูสูตรให้แล้วว่ามีอะไรน่าสนใจบ้างในโปรแกรมสูตรนั่นเองค่ะ เอาละค่ะ ไปดูกันเลยค่ะ และนี่ก็คือสูตรใหม่ที่แอดมินได้เข้าไปดูในโปรแกรมสูตรนะคะ ของ PowerRich ใครที่มีอยู่ในมือก็เปิดดูได้เลยค่ะ เลือกเอามาได้นะคะ สูตรไหนก็ได้ค่ะ แต่แอดมินเลือกสูตรนี้มาแบ่งปันค่ะ นั่นก็คือสูตรหลักสิบบนบวกด้วยหลักสิบล่างและบวกด้วยเลขหนึ่งค่ะ จากสูตรจะคำนวณได้ดังที่เห็นบนหน้าจอนี้นะคะ สูตรที่ถูกก็มีแบบนี้ค่ะ เอาละค่ะ เดี๋ยวในวันนี้เราจะมาคำนวณกันต่อว่าจะได้ตัวไหนกันนะคะ หลักสิบบนได้แก่เลขสอง หลักสิบล่างได้แก่เลขสี่ และบวกด้วยเลขหนึ่ง สองบวกสี่บวกหนึ่งได้เท่ากับเจ็ดค่ะ เราจะเอาเลขเจ็ดมาตั้งไว้เป็นตัวที่หนึ่ง นับเพิ่มอีกหนึ่งแต้มก็คือเลขแปดค่ะ ในรอบนี้จะได้เลขเจ็ดและเลขแปดนะคะ เดี๋ยวแอดมินเลือกจับคู่อะไร ไปดูกันเลยค่ะ และนี่ก็คือสรุปแนวทางหวยลาวงวดประจำวันนี้นะคะ เลขเด่นที่เราคำนวณกันได้เมื่อสักครู่นี้ได้แก่เลขแทนแทนแทน ชุดนี้เลยค่ะ และแอดมินจับคู่ให้นะคะสำหรับตัวแรกนั้นนะคะก็คือตามนี้ค่ะ ตามมาด้วยเลขชุดอีกหนึ่งชุดค่ะ โอเคค่ะสำหรับเลขเด่นในวันนี้ สองตัวมาหนึ่งตัว เลขจับคู่ก็ตามที่เห็นนี้ ชอบตัวไหนเลือกเอาไปใช้ได้เลยนะคะ แอดมินก็ขออวยพรให้กับทุกท่าน เฮงๆโชคดีสุขภาพร่างกายแข็งแรงค่ะ แล้วเจอกันใหม่กับคลิปวิดีโอหน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ